สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานขวดพลาสติกอีก อย่างหนึ่งนะครับ ขวดพลาสติกเหลือใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็แนะนำว่าจะไปทำอะไรได้บ้าง วันนี้เรามาแนะนำเรื่อง การ ใช้เป็นที่แยกขยะนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ทุกวันนี้เราต้องใส่หน้ากากอนามัยกันทุกวันนะครับ ซึ่งการที่จะทิ้งในถังขยะนั้น มันก็อาจจะมีผลเรื่อง เชื้อโรคหรือว่า สมมติบางคนเป็นหวัดนี่ก็อาจจะแพร่หวัดไปให้กับ พี่ที่เก็บขยะนะครับ หรือว่าเวลาทิ้งในถังขยะพวกเศษผ้าเศษ หน้ากากเนี่ยมันก็จะอาจจะ กระจายออกไปส่งผลให้ความสกปรก ได้นะครับ แล้วก็มาแนะนำวิธีการ ใช้ขวดเพื่อแยกขยะนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็ก่อนจะทิ้งเราก็พันผ้าปิดจมูกนะครับแบบนี้พัน ให้เล็กๆนะครับ แล้วก็ จะเอาเชือกนะครับรัด ปกติเราทิ้งไปเลยมันก็จะอาจจะ เป็นแผ่นแล้วก็เป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคได้นะครับ นี่ก็ใส่ ใส่เข้าไป เปิดฝาใส่เข้าไปนะครับ ก็เป็น เป็นไอเดีย ก็ พอเต็มแล้วเราค่อยเอาไปทิ้งนะครับ มันก็จะไม่ ไม่ ไม่กระจัดกระจายนะครับ ไอเดียครับ เป็นประโยชน์ทั้งทั้งเราแล้วก็พี่ ที่เก็บขยะแล้วก็ ช่วยในการช่วยสิ่งแวดล้อมแยกขยะด้วยครับทำให้ ตัวภาพจมูกนี้ไม่กระจัดกระจายนะครับ ก็ แบ่งปันไว้นะครับ เก็บไว้ก่อนพอเต็มค่อยเอาไปทิ้งทีเดียวครับ ครับขอบคุณครับ